สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะหมิวชวนทำกินไม่ได้ทำกินเลยนะคะ เพียงอยากจะบอกว่าวันนี้พี่สาวใจดีมากเลยส่งอะไรมาให้ก็ไม่รู้นะคะ และเดี๋ยวเรามาเปิดดูค่ะแต่ก่อนอื่นเราต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเนาะ เพื่อป้องกันนะคะฉีดเลยค่ะ ฉีดให้ทั่วๆป้องกันไว้ก่อนนะคะ เรามากรีดดูสิมันคืออะไร แน่นมาก หนาแน่นมาก อาจจะพูดไม่ชัดนะคะเพื่อนๆพอดีวันนี้ ปิดแมสนะคะ ป้องกันไว้ก่อน มันคืออะไรดีนะ มันคืออะไรดีนะ เพื่อนๆลองทายดูซิมันคืออะไรเอ่ย โอ้ยตายแล้วมีสตอ ของโปรดเลยมีสตอมาให้ด้วยนะคะ อะไรอีก นี่ ทุเรียนกวนนะคะ สองเลยพี่สาวน่ารักที่สุดเลยอ่ะ นะคะรู้ว่าน้องสาวชอบทาน ก็เลยส่งมาให้โอ้ยเท่านี้ก็ กำลังใจก็ล้นหลามแล้วอะค่ะ นะ น่ารักที่สุดเลย ส่งมาจากเบตงเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินก็คงจะทำเป็นผัดเผ็ดหรือไม่ก็อาจจะ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเนาะว่าทำอะไรทานได้บ้างก็คงจะเป็นผัดเผ็ดสตอแหละ ผัดเผ็ดสตอกุ้งใส่กะปิก็อร่อยนะคะ กินดิบๆก็ได้นะคะ ส่วน ทุเรียนกวนเนี่ยนะคะบอกได้เลยพี่สาวกวนเองนะคะไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองถามดูว่า เขามีขายไหมเผื่อเพื่อนๆสนใจไม่ผสมแป้งนะคะแต่คิดว่าน่าจะ มีคนจองกันหมดแล้วแต่อันนี้คือพี่สาวส่งมาให้ชิม นะคะ ขอบคุณมากๆกับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมิวด้วยนะคะไว้เป็นกำลังใจช่องอคลิปถัดไปนะคะ วันนี้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ